สบายดีพ่อแม่พี่น้องปองป้ายสุกูสุคนเนาะกลับมาพบมาพอกับสาวแพรอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคนเก่าคนเดิมสบายดีอีพ่อคำมันอีแม่บุญปอนเนาะที่อยู่ทางประเทศลาวเนาะกลับมาพอกับลูกสาว
เอามือลบไป ลบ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  ไม่เหรอ
คนขี้หายผู้เก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้แพรกะบ่มีหยังหลายพี่น้องแพรกะสิมาทาย
ว่า
รีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะในการทำงานของแพรเนาะตอนนี้แพรก็อยู่กับน้องสองคนลิ้นกันเมื่อยแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เนาะแพรก็เลยอยากจะมาให้น้องให้ทุกคนเบิ่งเนี่ยน้องของแพรเนี่ยเอา
เบเบ เบ เบ เบเบ
เอามือสวัสดีก่อนลูก
เบเบ สวัสดีค่ะ
นางดีๆครับ สวัสดีดีๆครับ
สวัสดีครับ
พนมมือเป็นดอกบัวตูมดีๆครับ พนมมือเป็นดอกบัวตูมดีๆ
สวัสดีครับ
ครับน่ารักมากลูก
วันนี้ วันนี้ว่า ขับ
อืม อ่ะออสการ์ลูกสำคัญคนสำคัญ
รถมา สวัสดีค่ะ
พนมมือเป็นดอกบัวตูมดีๆครับ
สวัสดีค่ะ
วางของเล่นก่อนสิลูก คนหล่อของพี่แพร
โอ้รับได้สองลูกสามลูก
อ่าโอเคอ่าวางของเล่นก่อนลูกแล้วก็สวัสดีหล่อๆครับ
สี่ลูก ห้าลูก
พนมมือเหมือนที่เราเคยทำ
หกลูก สวัสดีค่ะ
ค่ะ อันนี้นะคะ น้องของพี่แพรนะ วันนี
เจ็ดลูก้
นะคะ น้องพี่แพรก็จะมาบริการพี่แพรค่ะ
เก้าลูก สิบลูก
ทุกคน
สิบเอ็ด
สิมาบริการพี่แพรเห็นว่าพี่แพรดินน้ำแล้วก็เมื่อยนั่งดินไล่ปวดหลังเอามือไม่เอานะลูกเดี๋ยวมันโดนกล้องนะคะ
สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด
มันจะลงล้ม
สิบแปด
เพิ่นสิมานวดหลังให้แพรพ่อแม่พี่น้อง
สิบเก้า ยี่สิบเย้
อ้าวเพิ่นสิมานวดนะแพรก็สิให้เบิ่งเนาะอ้าวออสการ์ออสการ์จะนวดหรือว่าใครจะนวดลูก ออสการ์หรืออัมเมอร์เอ่ย
เราจะนวดก็ได้จะคลิปนี้ต้อง ไม่ยาวเกินไปนะเอาถึงสิบโมงเท่าไหร่อะสิบโมงสี่สิบ นี่เพิ่งเก็บของเล่นเมื่อจะ
โอเคโอเคโอเค โอเค
นวด
สิบโมงสี่สิบกับสิบโมงสี่สิบ
นู่นดูนาฬิกาด้วย
ไม่ใช่เหลือแค่สามวิ โอเค เหลืออีกยี่สิบนาทีก็ครบแล้วมา โอเคมา นอนนอนพ่อแม่พี่น้องแพ้กับสีนอนเนี่ยเพิ่นเบิ่งนวด
แม่ในนาฬิกาเนี้ยมันยี่สิบวิเหรอมันมัน
ใช่ใช่นี่เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้
ไม่เชื่อ
อ
ฮะพี่แพรพูดว่ายี่สิบวิเหรอ
อืม
ยี่สิบวิก็ง่ายๆ
เอาออสการ์อ่ะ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 ออกกำลังกายนะลูกนะ
โอเคแล้วต้องได้ต้อง
แล้วจะได้กินข้าว เอามือเอามือไปเก็บของเล่นรอเฮียเลยอ่ะ
โอเค รอ มาเก็บของเล่นเก็บของเล่นไม่ใช่รู้ของเล่น
มื้อนี้เนาะหลังจากที่บริการกันมานานแสนนานพ่อแม่พี่น้องมามื้อนี้น้องก็สิมาบริการแพะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอาไม่ไม่เก็บไม่ นวด ไม่ใช่มัน
มาบริการสาวแพะเนาะ
จะต้องเก็บมันนวด
อ่ะเอามือเร็วเอาเอาเฮียก้าเป็นคนเก็บนะให้มามาเดี๋ยวเสียเวลาลูก แหมมันอัดคลิปแล้วเนี่ย
บอปูริโอ
มาเอาก้ามาจะนวดให้พี่แพรเอานวดดีๆสิไม่ใช่เขาไม่ได้ให้นวดอย่างนั้น
บอปูริ โอ้ยเอามือ
มาทับพี่แพรสิยิ่งเจ็บกว่าเดิม
เออเออเออ
เอาเอาเมอร์ครับ นับหนึ่งถึงสามจะหมดเวลาแล้วเอานวดแขนนวดขานวดดีๆ
หนึ่ง
เอามือลุกขึ้นค่ะ
สอง สาม
เออออก้าเริ่มเล็บให้ออก้าละ
สี่ ห้า
อืม
เมื่อกี้เมื่อ
หก
ทำเมื่อกี้เมื่อทำพี่แพรขนลุก
เจ็ด
อืม
โอ้ย เก้า
อืม
สิบ โอเค ไม่จะนวดข้างละสิบวินะ
อืม โอเคข้างละสิบวิอ่ะ
แบบช้าๆหนึ่ง
นวดกันไปอ่ะ นี่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอา
สอง
เอ้ยให้สบายสบายในจักหานาทีเอง
สาม สี่
เพิ่นมักขนาดและพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นได้นวดได้นี่เพิ่นมีความสุข
ห้า หก
โตแพ้นิ่มเด้
เจ็ด
ปวด
แปด แม่ชอบนิ่มเก้า
เออเอามือชอบไหม
สิบ
ชอบพี่แพรตัวนิ่มไหม
โอเคต่อไป
เออ เอาโอ้เยี่ยมเยี่ยมโอเค
เฮ้ย
อ่า อ่าอ่าโอเคเอาเอาแล้วหนูจะโอ
สิบเอ็ด
น้องใต้คอยซื้อกล่องไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพื่อนมันจะเป็นรางวัล
โอ้ยหนึ่ง สอง
เอามือเอาดีๆสิถ้าจะเหยียบก็ขึ้นเหยียบเลยลูกเอาดีๆครับ
สาม สี่ มันจะ ห้า หก เจ็ด
เจ็ด แปด
แปด เกา
โอ้ยส้บายแต่ปวดขาอยู่พอดีเออโอเคข้างละสิบเอามือเหยียบเอามือก็เหยียบเป็นจังหวะสิลูกเอามือเหยียบดีๆลูกถ้ามือชงตัวไม่ได้นะพี่แพรไม่ให้เอามือเหยียบหลังพี่แพร
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม
เอามือต้องเดินชงตัวลูกกล้ามเนื้อของหนูจะได้แข็งแรงครับ
สิบสี่ สิบห้า
ออดก้าบีบแรงๆเลยขาพี่แพรออดก้ากล้ามเนื้อมือของออดก้ามันจะได้แข็งแรง
สิบหก
อ่ามือถ้ามือล้มนะพี่แพรไม่ให้เดินนะมือต้องชงตัวให้อยู่
สิบ สิบแปด
อ่า
สิบเก้า
ไปลงไปข้างล่างด้วยบนขาบน
ยี่สิบ เสร็จแล
ก้นพี่แพร้
วพี่แพร
ยังไม่ถึงเวลาเลยลูก
ก็จะ
โอ้สับสับทำเป็นหมูสับด้วย
ทำครบโอเค หมูสับได้
อ๋อ
ง่ายๆจะสับให้พี่แพรกลายเป็นเนื้อแล้วจะกินพี่แพร
เอาหันกล้องมาด้วยสิ แล้วทำไมไปถ่ายก้นพี่แพรโอ้ยตายแล้วมันจะผ่านไหม YouTube เนี่ย โทรศัพท์ไปถ่ายก้นพี่แพร โอ้ยขอโทษขออภัยนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย น้องเพิ่นเอาโทรศัพท์ไปเอ่ยก็บ่เห็น ก็บ่ได้เบิ่งเนาะ เอาสับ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 
สี่ ห้า หก เจ็ดเจ็ด
อืม เทิงสับเทิงเหยียบมันนี่เอา
แปด เก้า
โอ้
สิบ
อืมจะเป็นเสาแพง นี่นะคะ
เราทำเสร็จครบทุกร่างกายแล้ว
ยังแขน
พี่เป็น แขนไปแล้ว
แขน
ตอนไหนล่ะนวดนวด
ตอนเริ่ม
เบาๆ
ตอนเริ่มตั้ง
เอามือเอาเอามือเดินทรงตัวให้มันครบค่ะ
ตั้งแต่หนึ่งนาทีแรก
ไปไหนอ่ะเมื่อกี้มัน
ตั้งแต่หนึ่งนาทีแรกแล้วก็ทำแขน แขนนะ สองนาทีต่อมาแล้วก็ทำขา
เอาไวๆเดินทรงตัวเอามือพี่แพรไม่ได้ให้เอามือมาทับหลังพี่แพรเอามืออ่ะ
และ นาทีที่สองก็ทำขา
มีแต่มาทับทำไมคะถึงมาทับชอบทับจังเลย
ส่วนนาทีสุดท้ายก็มา สับสับให้พี่แพรเลย
เอฟไออีบีเอฟไอเจ
มันนิ่มไหม
ถึงสี่สิบวิ
อามือบอกว่าตัวพี่แพรหอมจังเลยอามืออยากกินพี่แพร เราเอามือเอามือพูดอย่างนั้นเหรอลูก
ใช่
เอามืออะไรนะไหนมาพูดใหม่สิคะทำเป็นอะไร
ถ้าตัวพี่แพรหอมเลือดพี่แพรก็ต้องอร่อยสิ
โอ้นั่นแหละเลือดพี่แพรนี่หวานมากเลย
ไม่งั้นถ้า พี่แพรเจอผีเขาต้อง แล้วจากที่ครอบครัวผีต้องจกไส้พี่แพรก่อนแน่นอน
ว้า ว้าวไปตะหยานแต่พี่จกใส่จกผุ่งมันนี่ เอาก้านลุกขึ้นมาเหลือห้านาทีครับ
ห้านาทีใช่ไหมโอเค
ใช่ใช่เอาพี่แพรให้ห้าสิบก็พอนะ
ห้าสิบวิเหรอ
โอเคห้าสิบนาที
ห้าสิบนาที
ห้านาทีก็พอเดี๋ยวเรามาเล่นกันโอเคมามาห้านาทีมา
อืม
อ่ามานวดสับไหล่สับไหล่ ดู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 เวลาด้วยสิคะ โอ้รวมๆแล้วไม่ถึงสิบนาทีเลยนี่ผ่านไปเพิ่งจะได้ห้านาที
ฮ่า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 
อ๋อนี่นะนี่นะคะทุกคนนะคะแพรจะบอกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะที่อยู่ด้วยกันมาเป็นปีแล้วนะคะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่น้องนะคะออสการ์และน้องอเมอร์นะคะมานวดหลังให้พี่แพรนะคะนี่นะคะ เนื่องจากว่าเราเล่นกันต่อเราเล่นต่อสู้กันเยอะมากเลยนะคะและมันก็ปวดมากเลย น้องก็เลย มีน้ำใจนะคะ
สอ
อาสาจะนวดให้พี่แพรนะคะไม่รู้ว่ามันจะดีขึ้นหรือมันจะเจ็บกว่าเดิมนะคะทุกคนนะคะโอ้ยโอ้ยเบาๆหน่อยสิลูกพี่แพรว่ามันยิ่งจะแย่กว่าเดิมแล้วมั้งคะ
ง
นี่นะคะแพรก็จะมาถ่ายให้ทุกคนดูนะคะว่าเป็นยังไง นี่นะนะคะการทำงานของทางแพรนะคะนี่ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่เราจะ นอนนวดกันนะคะปกติเราก็นั่งเล่นกันจนแบบ เหนื่อยกันไปคนละข้างนู่นนะคะ
แป
นี่นะคะทุกคนนะคะ
ด เก้า
เอามือครับมา
สิ
มาเหยียบหลังอีกสักสามรอบก็พอแล้วครับ
บ ครบสิบวิแล้วโอ้
อามือเหยียบหลังสักสามรอบนะอามือค่อยๆขึ้นมา
พี่แพรครบสิบวิแล้วครบสิบวิแล้ว
อามือต้องทรงตัวให้อยู่นะลูก
ครบสิบวิแล้วโอ้
อืม
ย มันช่างปวดขาจริงๆ
อืมอ่า ทรงตัวให้ได้โอเค ยับ
อืม
โอเค โอเคโอ้ย โอเค โอเค น้ำหนักน้องอเมอร์นี่สิบแปดโลนะคะแต่ออสการ์นี่สามสิบแล้ว
สามสิบจุดศูนย์
สามสิบจุดศูนย์แล้วหรอครับเฮียกะ อ่าเมื่ออีกรอบนึงอีกสองรอบค่ะ ออสการ์ไปชั่งน้ำหนักดูสิครับได้เท่าไหร่
สอง
โอ้
แล้วเราก็ได้ยี่สิบเก้าจุดสี่
โอ้ โอ้ อา เหยียบดีๆสิคะ อืมมันจะยิงหนักกว่าเดิมไหมเนี่ย เปิดเลยอ่าโอเคเอาอ่าเหลืออีกหนึ่งรอบ
เออเมื่อ
อ่าโอเคเหลืออีกหนึ่งรอบมือครับเหลืออีกหนึ่งรอบลูก
รอบนี้เราก็จบแล้ววันเย
ใช่
่
รอบหนึ่งเราก็จะได้เล่นกันสนุกสนานนะเอามา
เออดูทีวีใช่ไหม
โอ้ ค่อยๆมาเมื่อ
พี่แพรพี่แพรบอกว่าถ้านวดเสร็จแล้วจะให้ดูทีวี
โอ้ โอ้
พี่แพรพี่แพรบอกว่าถ้านวดเสร็จแล้วจะ
ดูทีวีพี่แพรนี่แหละดูพี่แพรนี่แหละ
ไม่
ก้าอย่าลืมสิเราคุยกันแล้วเมื่อคืนนี้ว่าเราจะเล่นเกม เศรษฐี
ไม่ไม่ไม่เราจะดูทีวี
ใช่ไหม นี่นะคะทุกคนนะคะทุกคนนะคะก็จะจบคลิปแล้วนะคะทุกคนนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ
ใช่แต่ถ้าจะดูทีวีก่อน พี่แพรถ้าจะดูทีวีก่อน
โอ้ยรู้สึกแบบอืม
เกมเศรษฐี
ไม่รู้ว่ามันจะหายปวดหรือมันจะปวดกว่าเดิมนะคะทุกคนนะคะ
เกมเศรษฐีเอาไว้พรุ่งนี้จะดีกว่านะพี่แพร
ไม่เราต้องไม่ผัดวันประกันพรุ่งลูกตอนกล้าทำอย่างนั้นแล้วเมื่อไหร่เราจะได้เล่นน่านี่นะคะทุกคนนะคะ
มันจะไม่อยากเล่นอ่ะ
อ้าวอ้าว
ถ้าจะเปิดเกมเศรษ
แป๊บหนึ่ง